Ayo, GG! Yeah.
เริ่มแต่งหน้ากัน ใช้เทปติดตาให้ตากลายเป็นสองชั้นแบบนี้ ใช้ primer จาก Benefit ลงให้ทั่วหน้าเพื่อเป็นการเตรียมผิวหน้า primer เนี่ยก็จะช่วยกลบรูขุมขนทำให้ลงรองพื้นได้เนียนขึ้น ผสม base เขียวของ The Face Shop รวมกับรองพื้น เพื่อให้ได้รองพื้นที่สว่างขึ้น ใช้ Buffing Brush ในการลงรองพื้นทำให้ลงรองพื้นได้เนียน เราเลือกผสมรองพื้นให้สว่างกว่าผิว เพราะว่าแต่งหน้าแบบเกาหลีเนี่ยต้องหน้าขาวๆเข้าไว้ เตรียมผิวหน้าเสร็จแล้วก็มาลงครีมบลัชกัน ใช้สีชมพูสดใสของ Skin Food ยิ้มแล้วก็แตะลงไปที่แก้มแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยแบบนี้ จากนั้นมาเขียนคิ้วกัน ใช้ palette เขียนคิ้วจาก Beauty Licious เลือกใช้สีน้ำตาลเข้มในการวาดโครงคิ้ว เริ่มวาดโครงคิ้วจากหางคิ้ว หลังจากนั้นก็ระบายเติมคิ้ว ใช้มาสคาร่าสีทองปัดคิ้วจากลูนาซอในการย้อมสีคิ้วให้เป็นสีทอง คิ้วเนี่ยต้องเขียนหนาหน่อย เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาเขียนคิ้วหนาๆกัน มาเริ่มแต่งหน้ากันเลย เมย์ใช้เซตแปรงแต่งหน้าจากร้านนุชชี่ช็อป ในการแต่งตาใช้ Naked Palette เริ่มจากใช้สีทอง ระบายให้ทั่วเปลือกตาแบบนี้ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มลงที่หางตา ไม่ต้องลงขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการเน้นให้เห็นสีตาเข้มมาก ใช้แปรงเปล่าในการเบลนสีให้สีเข้ากัน แล้วก็ไม่เห็นรอยต่อ ใช้สีน้ำตาลอ่อน เอามาทาหางตาข้างล่าง ให้เชื่อมกับหางตาข้างบน ใช้สีขาวประกายในการเอามาทำไฮไลท์ที่โหนกคิ้ว ไฮไลท์ที่หัวตาด้วย จากนั้นก็ไฮไลท์สันดั้ง และก็กระจับปาก ใช้สีทองในการไฮไลท์หัวตา เสร็จแล้วมากรีดตา ใช้ gel liner ของ Bobbi Brown สี Espresso Ink เสร็จแล้วอย่าลืม inner ใต้ตาล่าง กรีดตามาให้ถึงครึ่งตาล่างก็พอ เสร็จแล้วก็จะได้ตาแบบนี้ จากนั้นมาดัดขนตาปัดมาสคาร่า แล้วก็ติดขนตาปลอมกัน มาสคาร่าใช้จาก L'Oreal รุ่น Architect 4D ปัดเป็นฐานที่ขนตาก่อน มาติดขนตาปลอมกัน ขนตาปลอมใช้ขนตาปลอมธรรมดา จากนั้นเอามาตัดเป็นช่อๆ เพื่อที่จะนำขนตาเนี่ยมาติดเป็นช่อๆแบบนี้ ติดทั้งขนตาบนและก็ขนตาล่าง ก็จะได้ขนตาแบบนี้ จากนั้นปัดแก้มใช้สีชมพูสดใสของ Sleek สี Pixie Pink ในการปัดแก้ม วิธีปัดแก้มก็คือ ยิ้มให้โหนกแก้มขึ้น หลังจากนั้นค่อยๆ แต้มสีเข้าไปที่พวงแก้ม ใช้แปรงใหญ่ในการเกลี่ยแล้วก็เบนสีบลัชออนให้กลืนไปกับผิว มาสร้างกรอบหน้าด้วย Bronzing Powder จาก NYC ทำปากจูแบบนี้จะทำให้เห็นโครงหน้าชัดเจนขึ้น เปลี่ยนเป็นแปรงเล็กเพื่อใช้ในการเฉดสันจมูก ใช้ไฮไลท์สีขาวประกายจาก RMK ในการไฮไลท์จุดสำคัญต่างๆ ทาลิปสีชมพูสดใสจาก Intuit สี Flamingo เสร็จแล้วไปทำผมกันเลย ใช้แกน 32 มิลของ Vertex ดัดลอนเข้าสลัดลอนออกไปเรื่อยๆ แบบนี้ มาทำให้หัวฟูด้วยการก้มแล้วก็ขยี้ให้ลอนมันคลายออก แค่นี้ก็เสร็จแล้ว